การบูชาปี่เซี๊ยะห้ามทำสี่ข้อนี้โดยเด็ดขาดมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันสังคมเราก็ยังนิยมนับถือบูชาปี่เซี๊ยะไว้เป็นวัตถุมงคลประจำตัวอยู่จำนวนมากนะครับวันนี้เรามาดูข้อห้ามในการบูชาปี่เซี๊ยะซึ่งมีด้วยกันสี่ข้อด้วยกันนะครับข้อห้ามในการบูชาปี่เซี๊ยะข้อที่หนึ่งห้ามลูบปากปี่เซี๊ยะโดยเด็ดขาดเพราะว่าปี่เซี๊ยะจะกินเงินทองเป็นอาหารเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ในท้องเพราะปี่เซี๊ยะจะไม่มีทวารนะครับเงินทองไม่รั่วไหลตามความเชื่อก็เชื่อกันว่าหากเรานะครับหรือว่าเจ้าของปี่เซี๊ยะนั้นไปจับปากไปลูบปากไปโดนปากของปี่เซี๊ยะก็จะทำให้ปี่เซี๊ยะคายเงินออกมาคายทองมาเงินทองที่ปี่เซี๊ยะกินเข้าไปเท่าไหร่ก็จะคายออกมาหมดก็จะทำให้ทรัพย์สินเงินทองของเราผู้บูชาปี่เซี๊ยะเจ้าของปี่เซี๊ยะนั้นเกิดการ รั่วไหลของเงินทองเงินทองรั่วไหลเก็บทรัพย์ไม่อยู่นะครับมีเท่าไหร่ก็จะใช้จ่ายออกไปหมดมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินทองอยู่ตลอดเวลานะครับข้อที่สองเมื่อเราได้ปี่เซี๊ยะมาบูชาแล้วห้ามส่งมอบหรือว่ายกปี่เซี๊ยะนั้นให้กับคนอื่นไปเป็นอันขาดเพราะเชื่อกันว่าปี่เซี๊ยะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวนะครับไม่สามารถที่จะยกให้ใครได้ถ้าเรายกปี่เซี๊ยะให้คนอื่นไปก็เหมือนกับว่าเราได้มอบความโชคดีมอบทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าของเราให้กับคนอื่นไปด้วยนั่นเองนะครับข้อที่สามก็คือห้ามให้คนอื่นมาจับลูบคลำปี่เซี๊ยะของเรานะครับเพราะเชื่อกันว่าความโชคดีความอุดมสมบูรณ์ต่างๆที่ปี่เซี๊ยะได้ดูดซับเข้ามาเก็บไว้ในตัวปี่เซี๊ยะแล้วก็จะหลุดไปกับคนที่มาจับมาโดนปี่เซี๊ยะของเรานะครับข้อสุดท้ายข้อที่สี่ก็คือ ห้ามพกปี่เซี๊ยะไปงานศพงานอวมงคลงานไม่เป็นมงคลต่างๆเพราะปี่เซี๊ยะจะดูดซับพลังงานสิ่งชั่วร้ายต่างๆกลับติดเข้ามาก็จะมาส่งผลย้อนกับคนที่เป็นเจ้าของนะครับครับนี่ก็คือสี่ข้อห้ามนะครับในการบูชาปี่เซี๊ยะนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ